ครับ โอเคมาด่านซิลวี่อีเวนต์นะด่าน1เดี๋ยวไปกันเลยครับ เริ่มมาใช้ skill ท่าที่2นะครับ ยิงใส่ตัวซ้ายกับตัวขวาได้เลย ยิงตรง body มันจะแตกตาย เลย
All right, then prepare to die! No one can stop us!
จากนั้นไอ้ตัวนี้ให้ยิงธรรมดาใส่ขามันก่อนนะ ให้ขามันแตก แล้วก็จบ turn เลยครับ ไม่ต้องเดินไปไหน
Rosa,
ต่อไปใช้ท่า ที่ 2นะครับ
I'm here.
ไปยิงใส่ไอ้ตัว missile ข้างหลังนู้น ยิงใส่แขนที่มันมี missile ครับ ใช้ท่า2
No one can stop us! Rosa, I'm here.
แล้วก็ยิงธรรมดาไปที่ body มันทีนึงครับ แล้วก็ถอยหลังกลับมา standby ไว้ก่อน ต่อมาใช้ท่าธรรมดานะครับ ยิงไปที่แขนข้างขวาของไอตัวปืนคู่เนี่ย ยิงให้แตกไปก่อน เพื่อที่เราจะได้เดินต่อไปข้างบนได้
Rosa, I'm here.
จากนั้นเดินไปทางซ้ายบนนู่นเลยครับ ไปยิงไอตัว missile ตรงนี้ ให้ใช้ท่าที่3นะครับ เพราะมันติดไอตัวแท้งมาบังอยู่ ใช้ท่าที่3เนี่ยแท้งมันจะบังไม่ได้ แล้วก็เราก็ใช้ท่า3อ่ะยิงใส่แขนมันไปเลยครับที่มี missile
It's too late for regrets!
จากนั้นเดินลงมา standby ตรงนี้ไว้ก่อนครับ แล้วก็ข้าม turn ต่อไปยิงใส่แท้งตัวข้างหลังเลยครับ ยิงธรรมดาได้เลย2ที ยิงทีแรกมันจะเอาโล่บังโล่แตก แล้วก็ยิงอีกทีไปที่ body มันได้เลย มันก็จะตายครับ จากนั้นเดินทะแยงลงมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ยิงธรรมดาไปที่ขาไอ้ตัวนี้ก่อนนะ ค่อยๆตอดมันก่อน เดี๋ยวเราต้องทำ quest ฆ่ามันพร้อมกัน2คน แล้วขยับไปทางขวาช่องนึงนะครับ ยิงธรรมดาใส่ตัวมันตอดเลือดไปก่อน เดี๋ยว turn หน้าเราจะฆ่ามัน แล้วก็ข ยับมาทางซ้ายกลับมาที่เดิมครับ standby ไว้ Turn นี้ไล่เก็บเลยครับ ยิงธรรมดาใส่ตัวซ้ายที่ body ได้เลย แล้วก็ยิงธรรมดาใส่ไอตัวขวานี้ ที่ body ได้เลยครับ ต่อไปอีกตัวสุดท้ายใช้ท่าที่2นะครับ ยิงใส่ body ไปเลย ตายเหมือนกัน โอเค ก็เป็นอันจบ ได้ quest ครบหมดนะครับ
Then prepare to die!
ด่านนี้ เดี๋ยวยังไงไปต่อกันด่านต่อไปนะครับ ไว้เจอกันครับ